สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคม 2564 บริษัท เจ.พี.วาย โกโก้ไทยจำกัดได้รับมอบกล้าพันธุ์โกโก้หอมสายพันธุ์ I.M.1 จากบริษัทมาร์คลินฟาร์ม ซึ่งกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 จากบริษัทมาร์คลินฟาร์มได้เดินทางมาตั้งแต่วานนี้โดยรถขนส่งกล้าพันธุ์ของพี่นพดลทรายมูล เดินทางมาช่วงบ่ายและมาพักค้างคืนอยู่แถว ในเขตจังหวัดชัยนาทแล้วก็เดินทางมาส่ง ยังบริษัท เจ.พี.วาย โกโก้ไทยจำกัดที่ศูนย์พักกล้าพันธุ์ของบริษัท เจ.พี.วาย โกโก้ ที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทกล้าพันธุ์รอบนี้ มาร์คลินฟาร์มส่งกล้าพันธุ์ให้กับบริษัท JPY จำนวน 10,000 ต้น เราจะลงที่ศูนย์พักกล้าพันธุ์ของบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดในจำนวน 7,000 ต้น และเราก็จะนำไปส่งให้กับคุณพี่นพวรรณที่จังหวัดพิษณุโลก จำนวน 2,600 ต้น และก็เกษตรกรที่สั่งจองไว้อีก 1 รายนะครับที่จังหวัดพิษณุโลก เราก็จะนำกล้าพันธุ์ไปส่งให้ในวันนี้นะครับ เราจะลงที่ศูนย์พักกล้าพันธุ์ ที่จังหวัดชัยนาทจำนวน 7,100 ต้น เพื่อส่งมอบต่อให้กับเกษตรกรที่สั่งจองกล้าพันธุ์ไว้นะครับ กล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ได้รับการค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์จากท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรีมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ ท่านได้ทำการค้นคว้าวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์มาตั้งแต่ปี 30 เริ่มสอนนักศึกษาตั้งแต่ปี 29 ต้นพ่อต้นแม่ของกล้าพันธุ์ของต้นพันธุ์ โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ต้นพ่อต้นแม่เดิม นำมาจาก เปรูและฟิลิปปินส์โดยนำเนื้อเยื่อมาแล้วทำการ สอนนักศึกษา ที่มหาลัยแม่โจ้ตั้งแต่ปี 29 ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรีได้ทำการค้นคว้าวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์มาตั้งแต่ปี 30 จนกระทั่งได้เป็นสายพันธุ์ที่มีลักษณะเด่นก็คือปลูกง่าย โตเร็ว ทนแล้ง ให้ผลผลิตสูง ให้ผลใหญ่ ให้ผลดก และเริ่มส่งเสริมปลูกมาตั้งแต่ปี 41 ลักษณะเด่นของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ก็คือ มีผลใหญ่ผลดก เวลาหมักแล้ว มีกรดต่ำ ไขมันในเมล็ดสูงเฉลี่ย 52% แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วหอม นี่คือลักษณะเด่นของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เป็นโกโก้หอม เพราะฉะนั้นในบริษัทมาร์คลินฟาร์มเริ่มส่งเสริมปลูกมาตั้งแต่ปี 41 และมีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์อยู่ที่เดียวของมาร์คลินฟาร์มอยู่ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นเราไม่มีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์อยู่ทั่วไปตามต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นมาตรฐานของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของเราได้รับมาตรฐานก็คือ ได้จากต้นพ่อต้นแม่เดิมอายุไม่ต่ำกว่า 10-15 ปี เพาะจากเมล็ดทุกต้นจะมีรากแก้ว และนำมาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกอายุตั้งแต่ 6-8 เดือน ส่วนสูงโดยเฉลี่ย 50-60 โดยประมาณ โดยเฉลี่ยแล้วจะประมาณ 60 เซนติเมตร กล้าพันธุ์ทุกต้น เราส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกต้นละ 55 บาทเท่านั้น ใน 1 ไร่เราปลูก 170 ต้น ระยะห่างการปลูก 3 คูณ 3 เมตร นี่เป็นสูตรการปลูกโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เป็นเทคโนโลยีการปลูกของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรี เราได้องค์ความรู้เรามีประสบการณ์จากเจ้าของสายพันธุ์ เราปลูกตามเทคโนโลยี เราปลูกตามองค์ความรู้ เราปลูกตามคำแนะนำของเจ้าของสายพันธุ์นะครับ ในเรื่องของการปลูกเราจะมีคู่มือให้นะครับ และเกษตรกรที่ปลูกโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 1 ไร่ขึ้นไปก็คือ 150 ต้นถึง 170 ต้น คิดเป็น 1 ไร่แล้วเราจะทำสัญญาซื้อขายผลผลิต สัญญากับบริษัท JPY ทำวันส่งมอบ 9,000 ทำรอบละ 10 ปี ต่อสัญญาไปเรื่อยๆรอบละ 10 ปี และบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดจะ ส่งรายชื่อสมาชิกให้กับ บริษัทมาร์คลินฟาร์ม บริษัทมาร์คลินฟาร์มก็จะออกหนังสือสัญญาให้อีก1ฉบับ มาร์คลินฟาร์มทำหนังสือสัญญาเพื่อรับซื้อผลผลิตกับเกษตรกรทำรอบละ 30 ปี สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกโกโก้ว่าปลูกแล้วเรามี โรงงานแปรรูปเรามีตลาดรองรับที่ชัดเจนนะครับ นี่ก็คือในเรื่องของสายพันธุ์ในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกนะครับ และ บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดทำสัญญาซื้อขายผลผลิตรอบละ 10 ปี ต่อสัญญาไปเรื่อยๆรอบละ 10 ปี และเรารับซื้อผลผลิต ของเกษตรกรผู้ปลูกในจำนวน 6,500,000 ต้น เท่านั้น 6,500,000 ต้น มีตัวแทนของมาร์คลินฟาร์ม มาร์คลินช็อกโกแลตอยู่ 14 กรุ๊ป ซึ่งเป็นตัวแทนดูแลส่งเสริมการปลูก และรับซื้อผลผลิตคืนเข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลต โรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรี อาจารย์กนกเกตละอองศรีอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ เปิดมา 17-18 ปี มีองค์ความรู้ มีเทคโนโลยีในการหมักในการแปรรูป มีประสบการณ์ในการหมักในการแปรรูป เพราะฉะนั้นแล้วเรามีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรองมาตรฐาน ก็คือเครื่องหมาย USDA Organic เครื่องหมายฮาลาล และก็เครื่องหมายอย.นะครับ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ เรามีตลาดส่งออก เรามีตลาดปลายทางที่ชัดเจนทั้งฝรั่งเศส อิตาลี ญี่ปุ่น สิงคโปร์ นี่เป็นตลาดของมาร์คลินช็อกโกแลต และเรื่องของโรงงานแปรรูปมาร์คลินช็อกโกแลตได้รับรองมาตรฐานโรงงาน เรามีเครื่องหมายมาตรฐานโรงงานและโรงงาน ช็อกโกแลตเป็นโรงงานแปรรูปไม่ใช่โรงงานที่ทำคัดแยกเมล็ดหรือกระเทาะเปลือกแต่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปเป็นช็อกโกแลตโดยนำผลสุกผลสดโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ที่พี่น้องเกษตรกรปลูก ในจำนวน 6,500,000 ต้นเข้าโรงงานมาร์ครินช็อกโกแลต เราส่งเสริมในจำนวน 6,500,000 ต้นถ้าคิดเป็นไร่ก็ประมาณ 40,000 ไร่เท่านั้นไม่ล้นตลาดแน่นอนเราจะรับซื้อเฉพาะพันธุ์ I.M.1 เพราะว่าคุณสมบัติของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เป็นโกโก้หอมไม่ใช่โกโก้เนื้อคุณสมบัติต่างกันสำหรับโกโก้ในโลกมี2ประเภทก็คือโกโก้หอมกับโกโก้เนื้อโกโก้หอมคือลักษณะเด่นก็คือ สายพันธุ์ I.M.1 หมักแล้วมีกรดต่ำ เมล็ดแห้งสะอาดมีกลิ่นหอมไขมันสูงเฉลี่ย 52% แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วหอมนี่คือโกโก้หอมสายพันธุ์ I.M.1 ส่วนโกโก้เนื้อ ก็คือโกโก้สายพันธุ์ชุมพร1ซึ่ง ไม่ใช่ ได้มาจากต้นพ่อต้นแม่เดิมเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนอาจจะกลายพันธุ์ผลผลิตอาจจะไม่ดกไม่ใหญ่หรือเมล็ดอาจจะไม่เต็มฝักเมล็ดอาจจะลีบเมล็ดอาจจะฝ่อเพราะว่าโกโก้ พันธุ์ชุมพร1แท้ๆหาซื้อกล้าพันธุ์ได้ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนจังหวัดชุมพร ส่วนที่นำมาส่งเสริมปลูกกันโดยทั่วไป ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนกลายพันธุ์เป็นโกโก้เนื้อคุณสมบัติไม่ได้คุณสมบัติไม่ตรงกับความต้องการของตลาดและมีหลายกลุ่มหลายบริษัทมากที่ส่งเสริมปลูกพันธุ์ชุมพร1ซึ่งไม่ใช่พันธุ์แท้พันธุ์ดั้งเดิมก็อาจจะขอใช้คำพูดว่าอาจจะล้นตลาดมีหลายสิบบริษัทมากที่เปิดขึ้นมาได้ 2-3 ปีแล้วส่งเสริมปลูกโกโก้พันธุ์ชุมพร1ซึ่งไม่ใช่พันธุ์แท้พันธุ์ดั้งเดิม ก็ผลผลิตที่ออกในอนาคตอีก 2-3 ปีก็อาจจะ เยอะมากและล้นตลาดราคาก็อาจจะตกต่ำเป็นค่าการตลาดเป็น demand supply ที่ปลูกกันเยอะผลผลิตออกมาเยอะแต่ความต้องการของตลาดมีน้อยก็อาจจะราคาตกต่ำเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรต้องคิดวิเคราะห์และพิจารณาศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนและถ่องแท้ว่า พืชเศรษฐกิจ เรื่องของโกโก้โกโก้พันธุ์อะไรที่ควรจะปลูกพันธุ์ไหนที่ ส่งเสริมปลูกแล้วมีโรงงานแปรรูปที่ชัดเจนมีตลาดที่ชัดเจนตลาดนั้นคือตลาดภายในประเทศและต่างประเทศตลาดที่แปรรูปเป็นช็อกโกแลตแล้วแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วส่งออกแล้วขายให้กับ คนบริโภคทั้งภายในและต่างประเทศนั่นคือตลาดที่มั่นคง ตลาดที่หลายกลุ่มหลายบริษัทที่ประกาศส่งเสริมปลูกแล้วก็รับซื้อผลผลิตราคาเท่านั้นเท่านี้ต่อโล ต่อเดือนต่อไร่ต่อปีได้เท่านั้นเท่านี้นั่นไม่ใช่ตลาดที่มั่นคง บริษัทที่ส่งเสริมปลูกแล้วเขารับซื้อผลผลิตของเราไปไหนเอาไปทำอะไร เขามีโรงงานแปรรูปช็อกโกแลต ที่ชัดเจนหรือไม่ เขามีตลาดส่งออก มีตลาดปลายทางที่ชัดเจนหรือไม่ และเครื่องหมายที่ได้รับรองมาตรฐานอุตสาหกรรมโรงงานมีหรือไม่ เครื่องหมายผลิตภัณฑ์ที่เขาแปรรูปแล้ว ได้รับเครื่องหมายอย.หรือไม่ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วขายที่ไหนขายให้ใคร มีคนบริโภคหรือไม่ ดังนั้นแล้วเราต้องมาคิดวิเคราะห์ให้รอบคอบรอบด้าน ไม่ใช่ฟัง ว่าปลูกแล้วจะมีรายได้เท่านั้นเท่านี้ประกาศรับซื้อเท่านั้นเท่านี้ เราต้องมองไปที่อนาคตครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ขอฝากไว้นะครับ เราไม่ได้ไปว่ากลุ่มไหนบริษัทไหน ว่า ส่งเสริมปลูกพันธุ์นั้นพันธุ์นี้เป็นอย่างไร แต่เราอยากให้พี่น้องเกษตรกรคิดวิเคราะห์ พิจารณาให้รอบคอบรอบด้านก่อนตัดสินใจ เพราะว่าโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตลงทุนครั้งเดียว ให้ผลผลิตยาวนาน 50-60 ปี ในเรื่องของสัญญาซื้อขายผลผลิตสัญญาเขาทำไว้กี่ปี ประกันขั้นต่ำเท่าไหร่ แล้วถ้าหมดสัญญาแล้วจะต่อสัญญาหรือไม่ แล้วเขารับซื้อผลผลิตแล้วเอาเข้าโรงงานที่ไหน มีตลาด รองรับหรือไม่ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เกษตรกรต้องคิดวิเคราะห์และพิจารณา ปลูกพันธุ์ไหนก็ได้กับบริษัทไหนก็ได้ ขอให้เกษตรกร ได้รับ ความมั่นคงยั่งยืนเราสามารถที่จะปลูกได้ เพราะว่าโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจแปรรูปได้หลายอย่างคนกินตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่คนกินทั่วโลก ความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรจะเกิดขึ้นได้ ถ้าเลือกสายพันธุ์ที่จะปลูกเลือกบริษัทที่จะปลูกเลือก โกโก้ที่มีอนาคต เพราะฉะนั้นขอฝากพี่น้องเกษตรกรไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่กล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ได้มาตรฐานครับ ต้นใหญ่สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ ต้นสมบูรณ์มากนะครับ นี่เป็นลักษณะของกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 นะครับนี่ฮะ ต้นใหญ่สมบูรณ์มากนะครับ มาจากมาร์คลินฟาร์ม เรามีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์อยู่ที่เดียวที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่จะให้เห็นว่ากล้าพันธุ์ของเราสมบูรณ์มาก นะครับ ต้นใหญ่ต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ไปปลูกแล้วเราจะแนะนำการปลูกวิธีการปลูกนะครับ รับรองว่าไม่ตายแน่นอน ถ้าปลูกแล้วตายแสดงว่ากล้าพันธุ์ไม่สมบูรณ์ หรือว่าปลูกไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธี เพราะฉะนั้นขอฝากพี่น้องเกษตรกรได้คิดวิเคราะห์และพิจารณาให้รอบคอบรอบด้านก่อนตัดสินใจสำหรับคลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ถ้าสนใจจะปลูกติดต่อผู้ประสานงานในเขตพื้นที่ และติดต่อได้โดยตรงกับบริษัท เจ.พี.วาย. โกโก้ไทย จำกัด ดร.พัฒน์โกโก้ 0955572797 ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ